ลงทุนต่างประเทศต้องเอามาเสียภาษีในประเทศไทยด้วย แบบนี้เนี่ยการลงทุนในต่างประเทศยังคงน่าสนใจหรือไม่ มีอะไรที่เป็นช่องทางให้เราได้เลือกลงทุนกันอีกบ้าง ติดตามได้ในคลิปนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ ฟ้ายาดาจากรายการ Money Check Up สุขภาพการเงินดีชีวิตดีค่ะทำเอาว้าวุ่นกันค่อนประเทศเลยนะคะ จากการที่สรรพากรได้ออกแนวทางใหม่ในการจัดเก็บภาษีเงินได้จากต่างประเทศ โดยถ้าหากว่าเราเนี่ยเป็นผู้อยู่ในประเทศไทยตั้งแต่ 180 วันเป็นต้นไป แล้วก็มีเงินได้จากต่างประเทศ ถ้าหากว่าเราได้นำเงินได้ส่วนนั้นกลับเข้ามาในประเทศไทยเมื่อไหร่ ก็จะมีหน้าที่ในการต้องนำเงินได้ส่วนนั้นมายื่นเพื่อคำนวณภาษีในประเทศไทยด้วยนั่นเองค่ะ ซึ่งแตกต่างกันกับแนวทางที่เป็นมาก่อนหน้านี้หลายสิบปีนะคะนั่นก็คือถ้าหากว่าเราเนี่ยมีเงินได้จากต่างประเทศ แล้วก็ได้นำเงินได้ส่วนนั้นกลับเข้ามาในไทยคนละปีภาษีกันกับปีที่เราได้รับเงินได้ แบบนี้เนี่ยก็จะไม่มีภาระภาษีในฝั่งของประเทศไทยแต่อย่างใดค่ะ แน่นอนว่าการปรับปรุงแนวทางจัดเก็บภาษีสำหรับเงินได้จากต่างประเทศ ซึ่งกำลังจะมีผลสำหรับเงินได้ที่ได้นำกลับเข้ามาภายในประเทศตั้งแต่ปีภาษี 2567 เป็นต้นไปนั้น ก็ได้สร้างความตื่นตัวให้กับหลายๆคนที่มีเงินได้จากต่างประเทศ โดยเฉพาะผู้ที่มีสินทรัพย์การลงทุนจากต่างประเทศอยู่ในพอร์ตของเรานั่นเองค่ะซึ่งก็แน่นอนว่าถึงแม้ว่าในเรื่องของแนวทางการจัดเก็บภาษีรูปแบบใหม่เนี่ยอาจจะส่งผลกระทบต่อนักลงทุนกลุ่มนี้โดยตรงนะคะ แต่ถ้าหากว่าการที่เราลงทุนในต่างประเทศเนี่ยมันก็ยังคงเป็นแนวทางหนึ่งในการขยายโอกาสในการเติบโตให้กับพอร์ตการลงทุนของเรานะคะ แล้วก็ยังเป็นการกระจายความเสี่ยงการลงทุนได้อีกด้วยแบบนี้ ถ้าอย่างนั้นแล้วเนี่ยการลงทุนในต่างประเทศก็อาจจะยังคงมีความจำเป็นที่จะต้องให้มีอยู่ในพอร์ตการลงทุนของเราอยู่ เพียงแต่ว่ามันจะมีวิธีการไหนบ้างล่ะที่จะทำให้เราเนี่ยปวดหัวแล้วก็วุ่นวายกับการจัดการภาษีให้น้อยที่สุด ซึ่งถ้าหากว่าเรายังคงต้องการลงทุนในต่างประเทศ แต่ว่าอยากจะให้เป็นวิธีการที่ทั้งง่ายแล้วก็ปวดหัวกับเรื่องของการจัดการทางภาษีให้น้อยที่สุดนะคะ แน่นอนเลยก็คงจะต้องหนีไม่พ้นการลงทุนในต่างประเทศ ผ่านช่องทางของตลาดหลักทรัพย์ในประเทศไทยค่ะซึ่งโดยวิธีการนี้นะคะ ก็จะทำให้เราได้รับยกเว้นภาษีสำหรับกำไรที่เกิดขึ้นจากการขายตราสารหรือว่า Capital Gain แล้วก็ถ้าหากว่าเราได้รับผลตอบแทนมาในรูปแบบของเงินปันผลนะคะ ก็สามารถที่จะเลือกเสียภาษีตามอัตราภาษีหักหน้าที่จ่าย โดยที่ไม่ต้องนำมายื่นภาษีประจำปีอีกครั้งหนึ่งก็ได้นั่นเองค่ะ ซึ่งในปัจจุบันนะคะ ก็มีตราสารหลากหลายประเภทเลยที่ทำให้เราสามารถลงทุนในต่างประเทศ ผ่านตลาดหลักทรัพย์ในประเทศไทยได้ตามต่อไปนี้ค่ะข้อแรกนะคะนั่นก็คือการลงทุนในต่างประเทศผ่านกองทุนรวมต่างประเทศนั่นเองค่ะ หากจะให้อธิบายแบบเข้าใจง่ายๆนะคะ การที่เราลงทุนในกองทุนต่างประเทศเนี่ยมันก็คือการที่เรา ลงทุนผ่านกองทุนที่มีการจดทะเบียนในไทยนะคะ ซึ่งกองทุนนั้นเนี่ยมันก็อาจจะมีการระบุนโยบายเอาไว้ว่า จะนำเงินไปลงทุนในกองทุนที่จดทะเบียนในต่างประเทศอีกทอดหนึ่งนะคะ โดยวิธีการนี้นะคะ เมื่อเราลงทุนด้วยการซื้อหน่วยลงทุนของกองทุน A ก็จะเท่ากับการที่เรากำลังลงทุนในหุ้นสหรัฐไปพร้อมกันด้วยนั่นเองค่ะซึ่งในปัจจุบันนะคะ กองทุนรวมต่างประเทศที่จดทะเบียนในไทยเรียบร้อยแล้วเนี่ยก็มีหลากหลายกองทุน แล้วก็ครอบคลุมทั้งหลากหลายสินทรัพย์การลงทุน แล้วก็ในหลากหลายประเทศด้วยนะคะ นอกจากนี้เนี่ยก็ยังมีหลายกองทุนที่จดทะเบียนให้เป็นกองที่เมื่อเราซื้อแล้วเนี่ยก็ยังสามารถนำมาใช้เป็นสิทธิ์ในการลดหย่อนภาษี อย่างกอง SSF แล้วก็ RMF ด้วยนั่นเองค่ะ ข้อที่ 2 นะคะนั่นก็คือการลงทุนผ่าน ETF หรือว่า Exchange Traded Fund ค่ะ ซึ่งก็นับว่าเป็นกองทุนรวมรูปแบบหนึ่งนะคะ เพียงแต่ว่าสิ่งที่แตกต่างกันนั่นก็คือในการที่เราซื้อ ETF เนี่ยเราจะสามารถรับรู้ถึงราคาซื้อขายกองทุนได้ทันทีแบบ real time เลย แตกต่างกันกับกองทุนรวมทั่วไปนะคะ ที่ถึงแม้เราจะได้ทำรายการซื้อขายไปแล้ว แต่ว่ากว่าจะได้รู้ราคาซื้อขายเนี่ยก็จะต้องรอสรุปตัวเลขณสิ้นวันทำการก่อนค่ะอย่างไรก็ตามนะคะ ETF ที่มีการจดทะเบียนในไทย แล้วก็มีนโยบายในการลงทุนในต่างประเทศในปัจจุบันเนี่ยก็มีเพียงแค่ 3 ETF เท่านั้นค่ะ ตัวแรกเลยนะคะก็คือ China ซึ่งจะมีนโยบายในการลงทุนในหุ้นของ 300 บริษัท ชั้นนำในประเทศจีนแผ่นดินใหญ่ค่ะ ถัดมานะคะก็จะเป็น UBot ค่ะ ซึ่งจะมีนโยบายในการเน้นลงทุนในธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับการพัฒนาหุ่นยนต์ แล้วก็ปัญญาประดิษฐ์จากสหรัฐอเมริกา และ UHero นะคะ ซึ่งมีนโยบายในการลงทุนในหุ้นของบริษัทวิดีโอเกม แล้วก็ e-sport จากสหรัฐอเมริกาค่ะ ถัดมาข้อที่ 3 นะคะ ก็คือการลงทุนในรูปแบบของ DR หรือว่า Depositary Receipt ค่ะ โดย DR นะคะก็เป็นหลักทรัพย์ประเภทหนึ่งค่ะ ที่มีการจดทะเบียนให้สามารถซื้อขายได้เสมือนหุ้นนะคะ โดยผู้ออก DR นะคะก็จะเป็นผู้ที่ได้รับใบอนุญาตจากกลต.ในการไปซื้อหุ้นหรือว่า ETF จากต่างประเทศ แล้วก็นำหุ้นหรือ ETF ที่ได้ซื้อมานั้นเนี่ยมาเสนอขายให้กับผู้ลงทุนในรูปแบบของ DR เป็นสกุลเงินบาทนั่นเองค่ะ ดังนั้นผู้ที่ถือ DR นะคะก็จะมีสิทธิประโยชน์เสมือนว่าเป็นผู้ที่ถือหุ้นหรือว่า ETF จากต่างประเทศนั้นโดยตรง โดยในปัจจุบันนะคะก็จะมีทั้งหมด 14 DR ที่นักลงทุนไทยสามารถลงทุนได้ในปัจจุบันนะคะ โดยแบ่งเป็น 7 DR ที่จะเป็นการลงทุนในหุ้นจีน ตัวอย่างนะคะก็อย่างเช่นบริษัท Alibaba Tencent แล้วก็ BYD ค่ะ ถัดมานะคะก็จะเป็น DR ที่ลงทุนในหุ้นรายตัวจากสิงคโปร์ 1 DR แล้วก็จะมี DR ที่ลงทุนในดัชนีหุ้นจีน 3 DR นะคะ แล้วก็จะมีส่วนที่ลงทุนในดัชนีของตลาดเวียดนามเนี่ยอยู่ 2 DR แล้วก็จะมีส่วนที่ลงทุนในตลาดของสหรัฐอเมริกาอยู่ 1 DR ค่ะ และข้อที่ 4 นะคะนั่นก็คือการลงทุนผ่าน DRX ค่ะ หรือที่ย่อมาจาก DR Extra Small นะคะ หรือจะเรียกว่าเป็น Fractional DR ก็ได้ โดย DRX นะคะก็เป็นหลักทรัพย์ที่มีลักษณะใกล้เคียงกันกับ DR เลย เพียงแต่ว่าในรายละเอียดแล้วก็วิธีการซื้อขายเนี่ยถูกออกแบบมาเพื่ออำนวยความสะดวกให้กับผู้ลงทุนมากยิ่งขึ้นนะคะ มีเงินน้อยก็สามารถลงทุนได้ แล้วก็สามารถเลือกลงทุนเป็นเศษของหน่วย DRX ก็ยังได้อีกด้วยทำให้เราสามารถลืมภาพเดิมๆไปได้เลยว่าในการลงทุนต่างประเทศต้องใช้เงินก้อนใหญ่ค่ะ โดยในปัจจุบันก็มีอยู่ 5 DRX นะคะที่นักลงทุนไทยสามารถลงทุนได้ ซึ่งก็เป็นหุ้นของบริษัทจากสหรัฐอเมริกาที่เรามีความคุ้นเคยกันเป็นอย่างดีนั่นเองค่ะ ตั้งแต่ Google Tesla Nvidia Apple แล้วก็ Microsoft นั่นเอง จะเห็นได้ว่าในปัจจุบันเนี่ยนักลงทุนไทยก็มีทางเลือกในการลงทุนต่างประเทศที่หลากหลายนะคะ โดยเฉพาะถ้าหากว่าเราต้องการตัดความกังวลในเรื่องของการบริหารภาษี จากการที่เรามีเงินลงทุนในต่างประเทศ การที่เราเนี่ยมาลงทุนผ่านตลาดหลักทรัพย์ในประเทศไทยก็คงจะเป็นทางเลือกหนึ่งที่ให้ความสะดวกไม่น้อยเลยค่ะ อย่างไรก็ตามนะคะ ก่อนที่เราจะเข้ามาลงทุนในหลักทรัพย์ไม่ว่าตัวใดตัวหนึ่งที่ได้มีการพูดถึงมาก่อนหน้านี้ ก็แนะนำให้กลับไปศึกษารายละเอียดให้รอบคอบถี่ถ้วนซะก่อน เพื่อให้มั่นใจว่าในสิ่งที่เรากำลังจะเลือกลงทุนนั้น เป็นไปตามเป้าหมายการลงทุนของเรา แล้วก็สอดคล้องกันกับการรับความเสี่ยงของเรานั่นเองค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ ก็ขอฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับ Spotlight ด้วยนะคะ แล้วพบกันได้ใหม่ในรายการ Money Check Up สุขภาพการเงินดีชีวิตดีใน episode หน้าค่ะสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ